สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสาจะมา ให้ดูว่าที่บ้านสาเป็นยังไงนะคะหิมะตก ตอนนี้เห็นไหมหิมะตกมากเลยกำลังตก อันนี้เป็นบ้านของสาที่สาอยู่นะคะสาอยู่บ้านนอกค่ะ เห็นหรือเปล่านี่ <laughs> บ้านนอก <laughs> ที่อยู่ที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่สาอยู่เห็นหรือเปล่าคะ แต่สาจะเดินให้ดูว่าหิมะตกมากเลยตอนนี้ เห็นไหมเอ่ยเห็นแล้ว นี่ค่ะจะให้ดู ว่าที่สาอยู่เป็นยังไง เพื่อนๆคงเห็นนะคะว่าหิมะกำลังตก อันนี้เป็นบ้านของเพื่อนบ้านค่ะ เนี่ยบ้านเพื่อนบ้าน เห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็เป็นบ้านสาที่สาอยู่นะคะ เห็นไหม แต่อากาศดีนะคะสวยหนาวแต่ว่าสวยดี หิมะกำลังตกเยอะเลยเนี่ยกำลังลงมาอีกแล้วเห็นไหมเพื่อนบ้าน กำลังเดินมา <laughs> ให้ดู ก็กำลังตกเยอะ <laughs> Jag filmar lite.
Så filmar du?
Ja, så jag ska visa.
Ja, men
<laughs> Snö.
Det är kul.
Ja, så jag ska skicka till mamma kanske.
Ja, det är fint. Vintermotiv.
Ja. ค่ะพอดี คุยกับเพื่อนบ้าน เห็นป่ะคะ โอ้ย เนี่ยกำลังตก เห็นป่ะตก เดี๋ยวข้างหน้าก็คงได้ ไปขี่รถเล่นกันค่ะ <laughs> ขี่รถแบบว่าเวลาน้ำแข็ง มันเป็นน้ำแข็งว่า ถ้าตกเยอะๆมันจะ ไปเล่นได้นะคะเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะถ้ามันตกเยอะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะเนี่ยเห็นป่ะ เห็นต้นไม้ไหม หิมะมันจะจับต้นไม้แล้วก็ สวยนะคะแต่พูดถึงก็สวย แต่เราก็คิดถึงบ้านเราเมืองไทยนะคะ เพราะว่า มันร้อนเนาะแต่ที่นี่ก็หนาวอันนี้มันเพิ่งตกนะคะเนี่ย วันนี้ เมื่อวานก็ฝนตก นี่แหละค่ะ สวยไหมคะ เพื่อนๆว่า ค่ะ <laughs> เนี่ย แต่ถ้าขึ้นไปบนดอยที่สูงๆมันก็จะได้สวยกว่านะคะ มันจะได้เห็น หมดเลย แต่นี่ก็สาก็เดินอยู่ที่ ของบ้านนี่แหละค่ะก็เดินไม่เดินไปไกลหรอกก็ บอกเพื่อนว่าฉันถ่ายวิดีโอหน่อย ให้เพื่อนๆฉันดูให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดู ว่าเราอยู่กันยังไง เห็นไหมคะ เออตกมากเลยทีนี้ก็เริ่มตกเยอะละ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็น ที่ของเพื่อนบ้านเขาจะมีแกะเวลาหน้าร้อนเขาก็จะเอาแกะ ออกมาปล่อย แล้วก็เขาจะมีรั้วเนี่ยเขาจะมีแบบไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเขาจะเปิดไฟฟ้า ก็แกะเขาจะได้ไม่ออกมาเห็นไหมคะรั้วที่เขาก็มีสายไฟ เราก็ไม่สามารถเข้าไปในสวนเขาได้ ถ้าเกิดไฟ ช็อตแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีประกันนะคะ <laughs> ค่ะ นี่ค่ะ สาก็เอามาฝากแค่นี้นะคะ คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูว่าหิมะกำลังตก มาก หนาวค่ะ ไม่มีรถไม่มีอะไรหรอก แบบว่าอยู่แบบเงียบๆบ้านนอกเนาะ แต่หน้าร้อนมันก็สวยดี หน้าร้อนก็มีคนมาเที่ยวอยู่ค่ะ หน้าร้อน แต่หน้าหนาวก็มีอยู่ เขาจะมา จะมีรถแข่งอะนะ ที่สาเคยเอาลงไปคลิปหนึ่งปีที่แล้ว ที่เขาจะมี แข่งรถกัน เขาขับเล่นกันนะคะ แต่ปีนี้ก็คงจะมีอีกหรอกเดือน มกราค่ะ เดือนมกราที่เขาจะมากันนะคะ ทางเอก็คลิปนี้ก็คง คิดว่าจะแค่นี้ก่อนนะคะ มันหนาวแล้วก็ หิมะกำลังตกแบบนี้นะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน